บางคนชอบเรียกพรรคลุงตู่
<chuckles> ใช่
แต่ความจริงแล้วคือลุงตู่ท่านมาสมัคร ลงเป็นแคนดิเดตนายกแต่ว่ามองไปให้ลึกจริงๆแล้วพรรคนี้คือคุณพีรพันธ์
อืมๆ อืมคือลุงตู่ไม่ได้เป็นคนตั้งพรรคนี้ขึ้นมาเขาเชิญมา
เพราะมันเพิ่งตั้ง ไม่ได้ตั้งพรรคแล้วก็แต่ลุงตู่เนี่ยท่านมี DNA ที่ผมชอบหนึ่งเรื่องคือความเด็ดขาด
อืม ใช่
ผมก็เลยบอกพี่เราไปแนวนี้เพราะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดคือความเด็ดขาดสิ่งที่ชัดเจนจากเราต้องออกจากรวมไทยสร้างชาติ
อืม ค่ะ อา
เรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมว่าเราเป็นพรรคแรก แล้วก็เป็นพรรคฝั่งซีกฝั่งนี้ฝั่งขวาเนี่ยนะเอาพูดกันง่ายๆชาวบ้านเนี่ย
อือๆๆๆๆ
เรายืนพรรคแรกเลย
ค่ะ
ว่ายังไงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่ใช่การเราไม่ให้ฉีก
อืม
เรายืนชัดว่าเราไม่ เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
ในขณะที่บางพรรค พยายามจะพูดปกป้องหมวด1หมวด
อืมๆๆ
2แล้วก็ไปเห็นแล้วพอจะถามว่าตกลงจะกา เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
อา เออๆ
ก็กักกัก
ค่ะ
ก็กักกักแล้วก็ไม่บอกว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัว
อืม อา
นะ บางคือผมว่าไม่ได้นะ ยืนชัดอย่างของผมเนี่ยผมชัดเพราะในช่องกากบาทมันมีแค่เห็นชอบ
มันต้องชัดเจน อา
กับไม่เห็นชอบ
ใช่
ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็งดออกเสียง
ใช่ อา
นะครับผมเลือกกาไม่เห็นชอบมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืมๆๆ
โดยที่ในใจผมเนี่ย คิดว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ได้แต่เขา
อืม
มันพูดไม่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ผมเล่าในรายการเลยนะ
อาๆๆๆค่ะ
เขาพูดไม่ตรงไปตรงมานะ คือปกติรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแก้ได้หมดครับมาตรา 256มันบอกเลยถ้าอยากแก้นะ
อืม ค่ะ
คุณแก้ได้เลยในรัฐสภา แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคุณมาทำประชามติแค่หนเดียวขีดเส้นใต้500 ครั้ง
อาๆๆค่ะ
เช่น หมวด1โครงสร้างรัฐหมวด2สถาบันพระมหากษัตริย์ หรือว่าไอ้คุณสมบัตินักการเมืองจริยธรรม
อืมๆ
หรือว่าเรื่ององค์กรอิสระ
ค่ะ
ศาล พวกนี้คุณมาถามชาวบ้านแก้แค่หนเดียว
อืม
ถ้านักการเมืองมันไม่ขี้ขลาดนะมันบอกแล้วมันจะแก้อะไร
อา อา
แต่มันปอดแหกกันไงมันก็ไม่พูด
ใช่ อันนี้ ไม่พูดพูดแต่ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแก้ไม่แก้
นะ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็เลยวางแนวเพราะว่ามันมีเรื่องของการล้มล้างการปกครองอยู่ด้วย
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยวางแนวให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญยากขึ้นเดี๋ยวใช่ไม่ใช่แก้ไข แก้รัฐธรรมนูญเหมือนเดิม
อืม
วางแนวว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแบบฉีกทิ้งเนี่ยมันจะยากขึ้น
อา
ศาลรัฐธรรมนูญเขาวางแนวไว้3ขั้นตอน
อืม
ทำประชามติ3รอบครั้งละ 3,000 ล้านก็เกือบหมื่นล้านแล้ว
ค่ะ อืม
ครั้งแรกเขาให้ถามแบบนี้
อา
ถามว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ใช่
ครั้งที่2เขาถามเรื่องวิธีการและไส้ในมัน
อืมอืมๆ
ครั้งที่3เนี่ยคือทั้งฉบับ
อา
3ครั้ง
ค่ะ
และขีดเส้นใต้500ครั้งศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า ครั้งที่1ครั้งที่2ทำพร้อมกันได้
อืม
คือถามว่าเอาอันใหม่ไหม
อา
แล้วไส้ในวิธีการเป็นยังไงเขาบอกว่าทำพร้อมกันได้1 กับ2แล้วทุกวันนี้
ค่ะ อืมๆ
มันทำพร้อมกันไหม
ทำหนึ่งอย่างเดียว
ทำ1อย่างเดียวมันถึงกลายเป็นเช็คเปล่าไง
<chuckles> อืม
พอเราบอกเราสื่อสารบอกเช็คเปล่าคนบอกไม่เช็คเปล่าเดี๋ยวรอผ่านด่าน1แล้วไปเข้าด่าน 2ไม่ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า1กับ2มันทำพร้อมกันได้นะ
ใช่ๆใช่ อืมๆๆมันเลยคนบอกว่าเอ๊ะจะแก้ก็อยากแก้แต่ไม่ได้อยากแก้ทั้งหมดอะแต่มันให้แค่กาแค่นั้นเอง
ใช่
เออไม่บวกก็ลบ
แล้วอีกเนี่ย แล้วอีกนะ กฎหมายประชามติเขาแก้ใหม่แล้ว
อืม
ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เวลาเขาวัดเนี่ยถ้าใครไปกางดออกเสียงคือคะแนนทิ้งน้ำเลย
อืม อา
เช่น เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มันไม่มีไส้ในอ่ะ
อืมๆ
มันไม่มีรายละเอียดแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาจะซ้ายหรือขวาเรากางดดีกว่า
ใช่ ไม่รู้จะแก้ตรงไหนใช่ อืมๆๆ
คะแนนงดเนี่ยไม่ประโยชน์เลยนะครับ
ค่ะ
ทิ้งครับ
อืมๆ
เพราะว่ากฎหมายประชามติใหม่เนี่ยมันเถียงกันอย่างนี้ครับ ระหว่าง A กับ B
อืม
ใครชนะ คนนั้นเข้าเลย
อาใช่
โดยมีข้อแม้ว่าคนนั้นเนี่ย จะต้องได้คะแนนมากกว่างดออกเสียง
อืม
เหมือนอะไรเหมือนเลือกตั้งไง
อืม อาๆค่ะ
เหมือนเลือกตั้ง พี่กับผมแข่งกันสองคน
อา
ใครชนะคนนั้นเป็นสส
อา
แต่ถ้าพี่แพ้คะแนนเสียงงดออกเสียงพี่ไม่ได้เป็น
งดออกเสียง ใช่
แต่ไอคนที่จะไปการงดส่วนมากมันคือคนที่ทำไม คนที่อาการไม่เห็นชอบอยู่แล้ว
อือๆๆๆๆ
ผมถึงบอกว่าเที่ยวนี้อย่าการงดนะ
อืม
กาอันใดอันหนึ่งวัดกันไปเลย
ค่ะ
เพราะกฎหมายประชามติมันเปลี่ยนสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนยากสมัยก่อนนี่โอ้โหอีกอย่างเลยเขาเพิ่งไปเปลี่ยนกันมา
อาๆ อืมๆ อืม
คราวนี้ก็ผมถึงบอกไงรวมไทยสร้างชาติผมยืนชัดเจนผมสื่อสารชัด เล่ากันแบบนี้นะ
อืม
หลายพรรคการเมืองมากที่เป็นซีกฝั่งกันเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเอาว่าผมว่ายึกยักกันทั้งนั้นนะ
อา ค่ะ อืมๆๆๆ
ถ้าไม่กักกักกักประชาธิปัตย์ก็กัก
กั๊กๆกันเนี่ยนะอืม อืม
พรรคเก่าผมเนี่ย
อืมๆ
นะแล้วก็ ลองไปถามคุณอภิสิทธิ์บทไหน
อืมๆ
ไปถามคุณกรณ์เนี่ยผมเห็นหลายคนแล้ว
ค่ะ
พูดชัดเลยประมาณเหมือนกับว่าอันนี้เป็นสิทธิ์
อา แต่ก็พูดให้ฟังว่าอย่างงั้นอย่างงี้นะแต่ถ้าฟันธงว่าตัวเองกาอะไรเนี่ย
ไม่บอก อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าหมวดแม้กระทั่งคุณอนุทินก็ด้วยนั่นแหละ
อืม
เรื่องหมวด1หมวด2จะเซฟไว้หมวด1หมวด2ผมจะเล่าให้ท่านฟังนะครับ อำนาจของพระมหากษัตริย์เนี่ยที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในหมวด2นะ ไล่ไปทีให้เห็นนะ
อืมๆๆ
1สิทธิยับยั้งกฎหมายสิทธิวีโต้กฎหมายเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวทรงสิทธินี้นะ
อืม
เวลาสภาเนี่ย ผ่านกฎหมายไปหาท่านให้
ค่ะ
ลงพระปรมาภิไธยเนี่ย พระองค์ท่านมีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจ แล้วต้องถ้าท่านยับยั้งไว้กฎหมายต้องถูกส่งกลับมาที่สภาเพื่อโหวต2 ใน 3นะ
อาใช่ๆ
ถ้าเกิดชนะมาปิ่มๆเนี่ยเรียบร้อยนะครับ รัฐธรรมนูญเขาบอกว่าท่านมีสิทธิ์วีโต้กฎหมายกลับมาเห็นไหมสิทธิ์ของท่านไหม
อืม ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในหมวด2ครับ2ครับ การแต่งตั้งทหารเนี่ย ทหารทุกคนพระองค์ท่านเป็นคนตั้งนะครับ
อือๆๆ
โอเคละมีผู้สนองพระบรมราชโองการแต่พระองค์เป็นคนตั้งนะครับ
อืม
และนี่คือการยึดโยงกองทัพ2นะครับ อธิบดีปลัดกระทรวง
อา
เฉพาะอธิบดีปลัดกระทรวงเนี่ยต้องขึ้นโปรดเกล้าต้องขึ้นทูลเกล้านะครับ
ค่ะ อือฮึ
นี่ก็เป็นการยึดโยง กับข้าราชการประจำนะ
ค่ะ
โครงการหลวงในหลวงร.9เนี่ย 4,000 กว่าโครงการเนี่ย รัฐบาลเปลี่ยนตลอดเวลาทำไมโครงการหลวงยังยืนอยู่ได้
อือๆๆ
เพราะพระองค์ท่านมีความยึดโยงกับระบบราชการประจำ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในหมวด2นะครับ
อืม
ยุบสภา อำนาจยุบสภาเห็นไหมหลังสุดที่นายกรักษาการส่งไปยุบสภาอันนั้นพระราชอำนาจนะครับ
ค่ะใช่
ไม่อยู่ในหมวด2นะครับ
อือฮึ
คือหมวด2เนี่ยเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องส่วนพระองค์โดยแท้เรื่ององคมนตรีเรื่องอะไรต่อมีอะไร
อืม
แต่หมวดอื่นๆล่ะนักการเมืองคุณว่าไง
อืม
ผมมาตรงไปตรงมาผม
ค่ะ
เวลาเราพูดเราทำปฏิบัติผมถึงบอกไงผมไม่เห็นชอบให้มีการฉีก
อืม อืม
รวมไปถึง นักการเมืองที่เขาถูกตัดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ60เนี่ยเขากลับมาหมดนะครับ
ค่ะ อืมๆๆๆอืมๆ
ไอ้ไพ่ใบนี้แหละคือไพ่ใบสำคัญที่สุด
ค่ะ
เวลาคุณมีความผิดเนี่ยกฎหมายฉบับนั้นต้องมีอยู่นะ
อา
ถ้ากฎหมายฉบับนั้นไม่อยู่เนี่ยคุณก็กลับมาได้หมด
กลับมาได้หมด
เพราะถึงบอกไง นักการเมืองพูดได้ตรงๆ
อืมดังนั้นถ้าเห็นชอบให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาก็คือฉีกรัฐธรรมนูญผลที่จะตามมาจะมีอะไรบ้าง
คือผมเนี่ยพยายามผมใช้คำว่าฉีกเพราะว่ามันเป็นการขึ้นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับบางคนบอกทำไมใช้คำแรงจัง
อืม ค่ะใช่ อืมๆๆ
มันคือการคือเวลาบอกเปลี่ยนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
คือมันต้องเปลี่ยนเล่มเลยอะ
แล้วหลายคนก็งง
อืม
ว่าเอ๊ะอยากจะไปแก้เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เขาพูดมาทั้งหมด แก้ในกฎหมายลูกได้หมดนะ
อา
อยากไปแก้เรื่องกกต.ก็มีพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
เรื่องกกต.เรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นพระบัญญัติประกอบ
ค่ะ
ระบบเลือกตั้งก็เป็นพระบัญญัติประกอบ
อืมๆ
แล้วบางพรรคพูดเรื่องภัยพิบัติต่างๆไอ้นั่นก็ทำกฎหมายได้
อืม
ผมก็เลยงงว่าเฮ้ย
ไม่ได้จำเป็นต้องไปแก้รัฐธรรมนูญขนาดนั้น
ทำไมนักการเมืองมัน พูดไม่หมดวะ
อืม
แล้วคุณจะแก้อะไรคุณไม่บอก
ใช่ตรงเนี้ยแหละ
ผมถึงยืนชัดๆนะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ผมเห็นว่ามันก็แก้ได้ทำไมจะแก้ไม่ได้แต่มันเลี่ยงประเด็นมันไม่บอกว่าเรื่องอะไร
ค่ะ อา
จะนิรโทษกรรมไหม
อืม
ไอ้พวกที่โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วตาม 60
ค่ะอืมๆ
หรือคุณจะปรับอะไรศาลรัฐธรรมนูญคุณจะรื้อทิ้งเลยคุณก็บอกเลยคุณเอาแบบไหนแต่อันนี้ผมคิดว่ามัน
อืมๆๆ
ไม่ใช่
แต่เอาจริงๆประชาชนจำนวนไม่น้อยน่าจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำรู้แต่ว่า
ไม่เข้าใจครับ
อยากให้แก้รัฐธรรมนูญหรือให้ฉีกเนี่ยเพราะว่าเราจะได้คนที่เราตั้งใจเลือก10กว่าล้านเสียงกลับมาเป็นนายกประชาชนจำนวนหนึ่งก็จะคิดในมุมนั้น
คือตอนนี้สวที่ข้อได้เปรียบสว
อา
250 คนที่มาแต่งตั้งมาเนี่ยจากรัฐประหารแล้วมาเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้มันจบไปแล้ว5ปี
ค่ะ อืมๆ ค่ะ ใช่
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
อา
แต่ว่าผมจะบอกว่านี่มันจบไปแล้ว
อืม
กฎหมายรัฐธรรมนูญ60นี่มีความใกล้เคียงกับรัฐธรรมนูญ40 มากๆไปดูโครงสร้างรัฐต่างๆเหมือนครับ
ค่ะ อืม
ผมถึงบอกว่าตอนวันนี้มันทำเป็นเชิงสัญลักษณ์
อือๆๆ
และทุกคนก็จะบอกว่า เอาพรรคฝั่งกันนู้นก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปฏิวัติ
อืมอา
คุณไม่ดูไส้ในมันนะ
ค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่น ในพลฉบับแม็กอาเธอร์สหรัฐเข้าไปอ่ะญี่ปุ่นยังใช้รัฐธรรมนูญแม็กอาเธอร์อยู่เลยนะแต่มันแก้ไปได้มัน
อือๆๆๆๆ ค่ะ
amendment แล้วมันก็เรียงลงมา
อืม
รัฐธรรมนูญมันคือวิวัฒนาการครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมอ่ะไม่ต้องการให้ มันจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์มันถอนหายใจเพราะว่ามัน
มีถอนหายใจ <chuckles>
มันจะ เดี๋ยวค่อยดูนะ ถ้าเห็นชอบให้แก้รัฐธรรมนูญนะ
อา
มันจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน
อืม
ในวงการการศึกษาหรือทุกเวทีได้อย่างเปิดเผยสาธารณะ
อืมอืมอืม
ซึ่ง มันก็ต่างกันนะ
ค่ะ
ตอนเราทำตอน มันไม่เหมือนกันอะ คือพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปอีกในสิ่งที่เราแปลว่าอะไรแปลว่าเราเอาความมั่นคง ของรัฐ
อืม
ในเรื่องของสถาบันหรือโครงสร้างรัฐไปผูกอยู่กับเสียงข้างมาก
ค่ะ
ตามณเวลานั้นเหรอ
อืม